สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไป มื้อนี้สิพาพี่น้องเฮามาเยี่ยมฟาร์มคุณครูเด่น อำเภอทุ่งฝนเนาะจ้ะเนาะบ้านทุ่งพัฒนาอำเภอทุ่งฝน พอดี สิพาเพิ่นว่าเพิ่นสิปล่อยเบิดคอกนี่ละ งัวมีตะโตมงามพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจังไดเฮาไปหาเจ้าของฟาร์มเพิ่นดีกว่าเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีคร
ครับ สัวัสดีครับผมน้องโอมครับ
บ น้องโอมบ่จ้า
เป็นคนดูแลอยู่ฟาร์มอำเภอทุ่งฝนครับ
จ้าพิกัดเฮา
พิกัดอยู่บ้านทุ่งพัฒนาตำบลทุ่งฝนอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีครับผม
จ้าเห็นว่าอันน้องลาเซียนขายเบิดนี่บ่ละ
ขายเบิร์ดนี่ครับได้ราคาผมปล่อยทุกตัวครับ
ปล่อยทุกโตว่าซั่นโอ้โธ่มีให้เลือก
มีให้แม่ลูกครับแม่ลูก
แม่ลูกก็มีทุกรุ่น
ครับแล้วก็ผสมเพิ่งผสมแล้วก็ ท้องกับมีครับฟังพูดให้คนที่อยากเลี้ยงครับมาเบิงมา
จ้า
สอบมาเบิงมาสอบถามว่าอยู่นี่เขาผสมแต่
จ้า
ครับงัวหลอดเท่านั้นครับบ่มีทับตัวครับคือผลงานการันตีเลยครับอ้วนทุกตัวสายเลือดดีทุกตัวครับผม
ใช่ตัวนี้เป็นลูกบามันบามันพันกระทบเนาะจ้ะเนาะ
ครับดูครับ
ตัวนี้สูงประมาณเท่าไหร่
ตัวนี้ประมาณ150บวกครับตัวนี้
50 บวกคือกันเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
ผสมหยังไว้จ้ะ
ผสม KF31 ครับผสมวันที่5 ธันวาคมครับ
อ๋อ5 ธันวาเนาะมื้อนี้กับวันที่เท่าไหร่โอ้จะได้ บ่ทันได้โดนตัวนี้เนาะ
ยังไม่ได้พารอบมันครับ
จ้ะยังบ่ผ่านรอบเนาะจ้ะเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ก็ผสมไว้แล้วเป็นลูกในท้องนี่เป็นลูกที่เท่าไหร่จ้ะ
เป็นลูกที่สองครับเป็นแม่แยกลูกกันตัวนี้ครับแม่แยกลูกกัน
ลูกที่สองเนาะ แม่แยกลูกไว้ลูกก็อยู่น้ำเฮาคือกันแม่นบ่
แม่ครับลูกก็นอนอยู่นี่แหละครับ
โอ้ลูกเพิ่นนอนอยู่นี่บ่
ครับผม
โอ้ อันนี้ว่าไว้เท่าไหร่น้องโอม
ตัวนี้เปิดไว้80ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้80ได้อจ้ะเด้อ
เป็นงัวใหญ่นะครับตัวนี้
เป็นงัวใหญ่สูงใหญ่เพิ่นน่ะ ตำหนี้เฮาเด้ขา
ตอนนี้บ่มีครับรับประกันตอนนี้ขาถูกขาถอนครับ
ขาทกขาถอนบ่มีเนาะ
ครับผม
อยากถ่ายใกล้ๆเบิ่งขาเบิ่งแข้งเพิ่นบัดนี้ อยากเขาเพิ่นอยากอันงอจักหน่อยก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ
เขาพี่ครับเขาพี่ ครับผม
เล็บขาเล็บแข้งเพิ่นก็คือเห็นเด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะขยายให้เบิ่ง จะ ไปใกล้แน่เพิ่นก็ย่างอวนกัน ตัวนี้ น้องโอมเพิ่นว่าผสม KF31 ไว้บ่ KF31 บ่
ครับแม่นครับ ครับผม
จ้าผสมไว้วันที่5 ธันวา
แม่นครับแม่น
จ้า ก็ถือว่าขายในงัวท้องว่างอยู่เพราะว่ายังบ่ผ่านรอบเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ตัวนี้เพิ่นห้องไว้ 80 จ้าราคาต่อรองได้
ครับผม
สนใจจังใดก็มาหาน้องเขาได้จ้าเด้อ บัดนี้เขาเบิ่งตัวต่อไป งามซุมนี่ยันตองบ่ได้อยู่ดอกมีตัวบักยักยักเอารถ พุ่นน่ะเอาเบ้าเล่นๆไว้ด้วยตัวขาวๆนี่ลายปานใดนี่
ผมซื้อมาเป็นราคา850,000ครับตัวนี้
ตัวเนี้ยเป็นงัวอย่างนี่จ้า
ครับผม เป็นงูเลือดร้อยเอามาจากนอกครับ
โอ้เลือดลอยมาจากนอกว่าสั่นพี่น้องเอ้ย
ลูกV8380ครับพอพันเบอร์หนึ่งของโลก
ดิ อันนี้ทายให้พี่น้องเบิ่งพอพันเบอร์หนึ่งของโลกว่าสั่นเพิ่นว่า เบิ่งไว้ เป็นความรู้เฮาเนาะเพิ่นยังบ่ได้ทันว่าขายดอกหรือว่าใครอยากได้ก็ค่อยมาหาเพิ่น เอาถ่ายใกล้ๆให้เบิ่งกัน เออมันเข้าไปบ่ได้บัดนี้อ่ะ จ้ะ เอองาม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  ไปบัดนี้เฮาตามเพิ่นไปเบิ่งว่าเพิ่นสิขายอีก คู่นี้บ่
คู่นี้ครับ
คู่นี้
ไทยกลาง
ไทยกลาง
ครับผมเปิดไว้50แม่มันเป็นสัตว์มาแล้วรอบนึงแล้วล่ะ
แม่เป็น
2 เดือนแล้วครับ
ลูกในท้องกันบ่
แม่นครับนี่เนี่ยลูก
โอ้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 
นะครับ
ขึ้นแล้วแต่บ่ทันได้ผสมไว้บ่
ครับแม่นขึ้นรอบนึงละ
ขึ้นรอบนึงแล้วแต่บ่ทันได้ผสมแม่นี่ อันนี้ลูกเพิ่นเดี๋ยวเบิ่งลูกเพิ่นจักบาทกัน
ลูกผู้
ลูกผู้ ลูกผู้นี่จักเดือนแล้วจ้า
ลูกผู้2 เดือนครับ
ลูกผู้2 เดือน โอ้งามไปรอไว้ลูกเพิ่นนี่ คู่นี้ห้องไว้เท่าใดจ้า
10ครับ50
50เออมาเด้อพี่น้องเอ้ยงัว
ถือก้น
ราคา50ถือกันหมู่คู่นี่เบิ่งลูกเพิ่นนี่ แม่ก็กำลังสิขึ้นอีกแล้ว คือไผซื้อไปนี่ก็บ่ทันได้โดนก็
ผสมแล้ว
ได้ผสมอีกเนาะจ้ะเนาะ
ครับผม
จ้า โอ้งาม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 จังไดก็โทรมาได้จ้าเด้อ น้องโอม เป็นฟาร์มคู่เด่นบ้านทุ่งพัฒนาอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีโอเคคู่นี้ผ่านไปอีกคู่หนึ่งมีอีกบ่ครับ มีอีกเนาะเพิ่นสิปล่อยอีกเยอะ มื้อนี้งัวนี่หลายโพดแต่ว่าปล่อยออก จักห้าหกโตเจ็ดโตกันมื้อนี้ ผู้ใดสนใจมาเบิ่งก่อนนี่มีให้เลือกหลายเด้อจ้าเด้อบ่แม่นมีให้เลือกแต่แค่นี้หลายคักงัวเพิ่นเลี้ยงมาโดนแล้ว เพิ่นก็ว่ากะขายน้ำบ้านกะบ่มีช่องทางเท่าใดคนบ่ใครฮู้ วันนี้เพิ่นปล่อยเบิดคอกผู้ใดมาก่อนได้ก่อนเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดมาที่หลังบ่ทันเด้อ เพิ่นก็บ่มีผู้เบิ่งซอยเท่าใดเพิ่นเฮ็ดเองเลี้ยงเอง เพิ่นก็เลย
เจ๊
เฮาบ่มัดไว้ก่อนบ่ตัวหนึงมัดตัวหนึงจองไว้ทั้งพูน สิบ่ได้วนกัน งัวเพิ่นโอ้งามพี่น้องเอ้ยผู้ใดมาก่อนได้ก่อนล่ะไป ดีบ่ดีมาฮอดนี่ก็เอาหลายโตเพิ่นอาจสิลดให้ก็ได้ งัวมีแต่ งัวงามๆ งัวมีแต่ผสมไว้แล้วทั้งนั้น อันนี้เป็นงัวผู้งัวแม่นี่ซุมนี่ งัวแม่ งัวแม่สาวบ่นี่สองตัวนี่
ลูกสองครับ ลูกที่สองในท้องแยกลูกอันนี้ลูกมาหอก
โอ้แยกลูกไว้แล้ว ลูกนี่อยู่อีกคอกหนึ่งคือ ของเพิ่นนี่เป็นงัวแม่ลูก ลูกที่สองนี่สองตัวนี่ ลูกที่สองในท้องผสมไว้แล้ว ลูกเพิ่นกะมีให้เห็นคือกันกะเพิ่นแยกลูกไว้อีกคอกหนึ่งเพราะว่าแม่ผสม ไว้ใหม่แล้วเพิ่นก็เลยแยกลูกไว้ บัดนี้เพิ่นก็สิออกอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ล่ะจ้าที่ว่าเพิ่นสิปล่อยตัวนี้แม่นบ่จ้า
ตัวแดงๆครับที่เปิด
ตัวแดงๆสิเปิด เพิ่นเลยย่างวนอยู่ เดี๋ยวสิเข้าไปดอก เอาไว้นั่นละ เดี๋ยวสิเข้าไป ตัวนี้แหละจ้า ที่ว่าเพิ่นจะออกอีก ตัวนี้เฮาผสมหยังไว้
KF31 ครับ
KF31
ครับผม ตัวนี้ท้องได้ประมาณ เพิ่งผ่านรอบหนึ่งครับ
ผ่านรอบแล้วเนาะ
ครับผม
บัดนี้เฮา อันชัวร์บ่ ผ่านรอบนี่ อัน
ผ่านรอบนี่ก็คือผมยังบ่ได้ตรวจท้องไง
บ่ได้ตรวจท้อง
ครับผม
อ๋อ
แต่ว่าถ้าสิขายราคาท้องเดี๋ยวผมก็ต้องตรวจนะครับ
โอ้ แต่ว่าอันนี้เพิ่นยังบ่ได้ตรวจท้อง บ่ได้ขายในราคาท้อง แต่ว่าฮู้แต่ว่าสมไว้แล้ว ผ่านรอบแล้ว
ครับผม
แต่ว่าบ่ทันได้ตรวจ เป็นแม่ลูกที่สองในท้อง
ครับผม
จ้า ลูกเพิ่นก็อยู่นี่ก็มีอยู่ ลูกเพิ่นนี่แยกไว้เนาะจ้ะเนาะ
แยกไว้ครับ
จ้า ตำหนิเฮา
ตำหนิบ่มีหยังครับ มีแต่มันดื้อ สิทรงดื้อจักหน่อยครับ
ทรงดื้อจักหน่อยเนาะ ก็ธรรมดา เพราะว่าเพิ่นปล่อยไว้จังซี่ ความสูงเฮาได้จ้ะ อยู่ประมาณเท่าใด
135 ครับผม
135 ได้เนาะจ้ะเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ฮ้องไว้เท่าใดจ้า
50 ครับ
ฮะ
50
50 โอ้ย
ครับ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย งัวราคานี่ หาไสบ่ได้อีกแล้ว งามคัก เป็นบราห์มันลูกผสมแม่นบ่นี่จ้า
ครับ แม่นครับ
เอาพี่น้องเอ้ย ไผสนใจมา ขาแข้งเฮาก็งามอยู่ ต้นโตก็หนังหนาดีอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย สนใจโทรมาหาน้องโอมเฮา ราคา 50 ตัวนั้นเฮาบ่เปิดบ่จ้า
ตัวนั้นเป็นอันนั้นลูกคอกครับ ผมบ่ได้เปิดครับตัวนั้น
ตัวนั้นบ่ได้เปิด อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเด้อจ้าเด้อ อันนี้เป็นงัวแม่ลูกสองบ่
ไอ้สองในท้องครับ
สองในท้องเนาะจ้ะเนาะ
เป็นแม่แยกลูกนะครับตัวนี้
แม่แยกลูก ลูกมันก็อยู่นำเฮานี่บ่
แม่นครับผม
อ๋อ ลูกก็อยู่นำเฮานี่ แต่ว่าแยกไว้
แยกไว้แล้วครับ
ความสูง
ได้ประมาณ โอ้ ความสูงนี่ 155 บวกครับตัวนี้
จ้ะ ความสูงเพิ่นประมาณ 155 บวกเนาะจ้ะเนาะ
ครับ เบิ่งความสูงผมไว้ครับ
เดี๋ยว บ่เป็นหยังจ้ะ อ่ะ ต้นเจ้าจะไปยืนนั่น มันนั่นตัวเฮาไปวน มันยากตัว มันตื่น ต้อง อ่ะ เจ้าก็อยู่นี่ละ จ้ะ
โอ้โห
นี่จ้ะ ความสูงเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ โอ้ 155 บวกว่าซั่น น้องโอมว่าผสมอีหยังไว้เนาะจ้ะ
ผสม KF31 นะครับ
KF31 นี่จ้ะ ใบเพิ่นเนาะ
ครับนี่
ผสม KF31 ไว้
นี่ครับ
จ้ะ นี่หลอดเพิ่นวันที่เท่าใดเฮาผสมไว้นะ
วันที่ 15 ครับ 15 ธันวา 64
จ้ะ อันมื้อเพิ่นผสมไว้เนาะ
ครับผม
มื้อคลอดเพิ่น
มื้อคลอด 24 กันยา 65 ครับ
มื้อซื้อ 24 กันยา 65 เนาะจ้ะเนาะ
ครับผม
ผสมไปแล้ว
ครับผม
เป็นแม่ลูกที่สองในท้อง สูงประมาณ 155 บวกเนาะ ครับผม น้องโอมเนาะ
ครับผม
ตัวนี้น้องโอมว่าไว้เท่าใดจ้ะนี่
เปิดไว้ 70 ครับ
เปิดไว้ 70 ครับ ราคางัวทุกตัวต่อรองได้เบิดเนาะจ้ะเนาะ
ครับ แม่นครับ
เออ หนังหนาซาใหญ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาโลด เบิ่งเล็บขาเล็บแข้งก็งาม ผู้ใดมักก็ฟ้าวโทรมาหาน้องโอมมาเด้อ งัวไปหาถ่ายมาก็ว่ามันอยู่นี่ละงามคักแล้ว ตามที่ยายแดงถ่ายมาก็ได้ งัวงามคักพี่น้องเอ้ย เอาเป็นตัวแม่ลูกที่สองอยู่ในท้อง ผสมไว้เรียบร้อย มีใบมีหลอด สูงประมาณ155อัพเนาะจ้ะเนาะ ห้องไว้70เอาบัดนี้เฮาไปเบิ่งตัวอื่นต่อบัดนี้
แม่ลูกครับเป็นลูกแจ็คพอตเป็นลูกตัวแม่ครับตอนนี้น้องก็ได้
จ้ะ มายืนพี่มาได้คุยกันได้ป่ะจ้ะ
ตอนนี้ก็ได้น้องก็ได้ประมาณเดือนหนึ่งครับเพิ่งออกวันที่21เดือนที่แล้วครับ
จ้ะ จ้ะเดี๋ยวเขาเบิ่งน้องเพิ่นก่อนน้องเพิ่นอยู่ในโพด
ครับ
ลูกสาวบ่นี่
ลูกสาวครับ
ลูกสาว ถ้าสั่นก็ดึงเสือกแม่เพิ่นไปติดกับกำแพงจ้ะดึงได้บ่จับได้บ่บ่ได้ก็บ่เป็นหยังจะเห็นละมาทางนี้ละ อ๋อลูกสาวเพิ่นผู้งามเนาะลูกสาวนี่ ได้จักเดือนแล้วนี่จ้ะ
ลูกสาวยังไม่ถึงเดือนเลยครับ ได้ประมาณ30มื้อครับ
ลูกสาวนี่ติ
เฮ้ยประมาณ20กว่ามื้อครับ
ประมาณ20กว่ามื้อ
ครับผม
เป็นว่า
เป็นงัว F1
F1 บ่ไอ้ลูกเพิ่นนั่นบ่ F1
แม่ครับแม่ก็เป็นไทยกลางธรรมดาแหละครับ
ติ แม่เป็นไทยกลางธรรมดาแต่ว่าใส่อันใส่มีใบมีหลอดบ่จ้ะมีใบบ่ใบของเพิ่น
มีครับมีครับมีครับ ใบหลอดมีครับ ครับ แจ็คพอต100 ล้าน
เพิ่นเอาอีอันเป็นลูกของหยัง
นี่ครับแจ็คพอต ตัวนี่นะครับคือนี่ครับคือพอมัน
อ๋อพ่อเพิ่นติ
ครับนี่ครับใบมีครับหลอดมีครับนี่ครับหลอดมันอยู่ข้างล่างครับ
แจ็ค จ้า จ้า
นี่ครับ
จ้าเนาะ
ครับ
เป็นของแจ็คพอต100 ล้านเนาะลูกเพิ่นเนาะจ้ะนะลูกตัวแม่จ้ะเอานี่ล่ะจ้ะคู่นี่ล่ะ
ครับ ครับ ครับผม คู่นี้
เออหนังหนาซาใหญ่เนาะจ้ะเนาะลูกเพิ่นเป็น F1 ว่าซั่นเพิ่นว่า
แล้วก็มีคู่นึงครับ
จ้ะเอาคู่นี้ไปก่อนเขาเปิดราคาคู่นี้ไปก่อนราคาไอ้คู่นี้อันโอ้ยอย่าเฝ้าอัน ความสูงของแม่เพิ่นเท่าใดหรือล่ะ
ประมาณ135ครับประมาณ135
135แม่นบ่
ครับผม
แต่ว่าตัวอันพี่ว่าสิน่าสิสูงกว่านั้นอยู่เด้
ครับครับครับประมาณ
เพราะว่าตามที่พี่ทายมาน่าสิได้สูงกว่านั้นอยู่ประมาณ135เนาะตัวตีไว้เนาะ
ครับครับ
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังคร่าวๆบวกลบ
ครับผม
คู่นี้ห้องไว้หลายปานใดจ้า
คู่นี้ห้องไว้90ครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับบ่แม่นแบบราคาอย่างผมห้องไว้ซื่อๆ
จ้าโอเคเนาะห้องไว้ซื่อๆขันจังใดก็โทรมาหาน้องโอมของเฮาน้องโอมรูปหล่อ
90ครับผม ครับผม
บ้านทุ่งพัฒนานี่ล่ะ เพิ่นห้องไว้90ราคานี่ต่อรองได้บ่ตายโต เว้าถึกใจเพิ่นก็สิลดให้งัวเพิ่นหลายคือหยังนี่จ้าจังใดก็มาเบิ่งก่อนเนาะ อ่ะ ตำนี้เฮามีหยังบ่ล่ะตำนี้
บ่มีอย่างเลยครับ
บ่มีเนาะ
บ่มีตำหนิครับบ่มีครับ
เพิ่นห้องไว้90โอ้งามงามพี่น้องถึกใจโทรมา จ้าเอาเบิ่งคู่ต่อไปบัดนี้เฮา ลูกนี่บามัน
ครับบามัน F1 นี่เป็นลูกกันลูกแลมโบ้
บามัน ลูกแลมโบ้บ่
TK 579ของโมอิวครับ
ลูกนี่จักเดือนแล้วนี่ลูกเขาได้
ตัวนี้ก็แม่น ตัวนี้ก็แม่นเทียบอยู่ในของนี่คืองามสุดแล้วครับ
จ้าตัวนี้แม่นบ่
ตัวนี้งัวได้5 เดือนประมาณ5 เดือนครึ่งแล้วครับ
เตี้ยเออ5
ครับผม
เดือนครึ่ง
แม่กับผสม KF31 ไปละ
ผสมไว้แล้วหวะ
ผสมแม่กับผสมแล้วครับผม
ท้องประมาณจักเดือนเอาอันผสมไว้โดนมาได้แล้วผสมไว้โดน
ท้อง ผสมได้ประมาณได้2 สัปดาห์แล้วครับผม
โอ้ยังบ่ผ่าน
ครับยังไม่ได้ผ่านรอบตัวนี้
นั่น จ้า
แม่มันก็อยากมีอายุเนี่ยแต่ผมก็ มันการันตีด้วยลูกมันนะลูกคือลูกมัน
เออลูกมันทรงลูกดีเนาะ
ครับครับก็คือสุดยอดแล้วงัวแม่นี่
จ้า ลูกนี่เป็นลูก F1
ลูก F1 ครับ
จ้าเอาเบิ้งแม่เพิ่นอีกบัดนี้ แม่นี่ก็ผสมไว้แล้วบ่ทอ
ผสม31ครับคือล้อพันรอบ
ผสม31ไว้
ครับผม
ล้อพันรอบ
ครับผม
จ้าโอ้นมงามคักเนาะพุ่นน่ะ เบิ่งเด้อพี่น้องไอ้เล็บขาเล็บแข้งเพิ่นก็งาม
ผมมีตำหนิอย่างเด้อ
ตำหนิเฮานี่ประกันตำหนิเบิดบ่จ้า
ครับประกันตำหนิครับรับประกันตำหนิไปเลย
รับประกันตำหนิคุอย่างว่าซั่นเพิ่นว่า แม่เพิ่นอยากมีอายุแน่แต่ว่าทรงลูกดี งามสูงประมาณเท่าใดนี่จ้าแม่เพิ่นนี่
แม่ประมาณโอ้145บวกเลยครับ
แต่ว่าเฮาว่า850กว่าพุ่นแล้วนี่เพิ่นมีแต่อันนี้ก็เบิ่งเอาด้วยตาได้อจ้าเด้อเบิ่งความสูงตัวเท่าใดลองมายืนทางท้ายเด้
ผมสูงอยู่ประมาณ โอ้ผมสูง170นะครับ
สูง170บ่
ครับ
โอ้ไปยืนอยู่เนินสูงงัวไปอยู่หม่องต่ำมาทางนี้ก็ได้ จังว่ามันสูงอยู่เรากับมีแต่ประมาณเอา
ครับ
ประมาณ150อยู่ดอกไป
150อยู่ดอก
เพิ่นสิบ่ได้ถือตลับเมตรมาวัดน้ำคือว่าหั่นล่ะ แต่ว่าโอ้ลูกงามคักคู่นี้ห้องไว้เท่าใดจ้านี่คู่นี้
เปิดไว้18ครับ
คู่นี้เปิดไว้18นะจ๊ะนะลูก F1
ครับผม
จ้ะโอ้งามคักพี่น้องไอ้ลูกตัวแม่ได้อจ้ะเด้อผสมไว้แล้วในท้อง
ครับผม
จักเดือนจ้าผสมไว้
ผมประมาณได้2 สัปดาห์แล้วครับยังไม่ได้พารอบเลยแบบ
2 สัปดาห์ตีเอาขอเบิ่งใบลูกเพิ่นดูมีบ่
มีครับนี่
ใบลูกนี่เป็นของ F1
ก็คือ อันนี้ถ้าเป็นเว้าตามเนื้อผ้าเนี่ยก็คือลูกสุดๆแล้วครับในสายการเลี้ยงงัวนี่ ลูก KK579 เนาะ นี่ครับ นี่ครับคือพอมันใบหลอดครบเลยครับ
นี่เด้อจ้าพ่อเพิ่นนะจ้ะเด้อ ใบหลอดครบ
ครับผม
อันอยู่ประมาณจักเดือนก็
ประมาณ5 เดือนกว่าๆครับ
5 เดือนกว่าๆนะจ๊ะเนาะลูกเพิ่นนี่ค่าต่อรองได้มักจังใดก็โทรมาหาเพิ่นนะจ๊ะเด้อ เว้าง่ายอยู่ดอกเพิ่นหลายคักงัวเพิ่นนี่ ผู้ใดสนใจก็โทรมาเดี๋ยวเบอร์เฮาเบอร์ใดจ้า
088 ครับ
088
012
012
4138 ครับ
4138นะจ๊ะเนาะเอาจังใดบัดนี้เฮาเบิ่งคู่ต่อไปเนาะบัดนี้จ้า ซุมนี่นี่กะสิปล่อยคือกัน จ้าผู้ใดมาก่อนได้เลือกก่อน
ตัว F1 ครับ
นี่งัว F1 ทางไหนพุ่นอีก เพิ่นว่าคลิปหน้าสิมีให้เบิ่งอีกอยู่แม่สาวอะคลิปนี้ก็เบิ่งแม่ท้องแม่หยังไปก่อนเนาะ
ครับผม
คันผู้ใดมาก่อนบ่แน่อาจสิได้เบิ่ง
มาก่อนได้ก่อนครับ
มาเบิ่งมาได้เลือกอีกบ่มีแต่แค่เฮาเว้าไปซ้ำนั่นยังมีอีกเยอะแยะจ้ะ เบิ่งเลือด F1
ครับผม เลือดสูงขึ้นมาอีก
จ้ะเลือดสูงขึ้นมาอีกโอ้ งามคัก F1 พุ่นน่ะจ้ะอยู่ข้างในพุ่นน่ะเพิ่นแยกลูกไว้กับลูกแม่ แม่ซุ้มเพิ่นขายออกเมื่อกี้นี่ละ ที่เพิ่นนั่นเว้าไว้เมื่อกี้นี่ละ งามเนาะ
งามเหรอครับสี
งามคักงามคัก โอ้หาทายงัวมันนี่มีหม่องเนี่ยเด้องามพี่น้องเอ้ยแถวเขตอำเภอทุ่งฝนก็ได้ สนใจก็โทรมาหาน้องเฮาเพิ่นสิปล่อยเบิดหั่นล่ะคันผู้ใดมาก่อนได้ก่อน
ราคาเลยครับ
ลางโตก็บ่ทันได้บอกราคา คือมันหลาย มันเฮาก็ทายได้ซ้ำได้ทายนี่ล่ะ ผู้ใดมาก่อนมีโอกาสได้เลือกได้เบิดคอกล่ะจ้า ราคาต่อรองได้ทุกโต เว้าถืกใจลดให้ลดแม่นบ่จ้าน้องโอม
แม่นแม่น ผมลดให้อยู่แล้วครับ เพียงทางไกลผมมึงส่งค่ารถเนี่ยพิเศษไปเลย
ดีบ่ดี ค่าส่งค่าหยัง เรื่องการส่งอีหยังเนี่ยเฮาค่อยคุยกันเนาะ
ครับ ผมส่งให้ฟรีเลย
ส่งให้ฟรีเลยบ่
ส่งให้ฟรีเลย
ป๊าด ที่บ่มีไผสปอร์ตจังซี่อีกแล้ว ผู้ใดมาช้านี่เสียใจเด้อจ้าเด้อ ส่งฟรี ส่งฟรีประมาณจักโล เอาจังซี่ซะ
ประมาณ 100 กิโลครับ ส่งฟรีครับ
ส่งฟรีประมาณ 100 กิโลเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
จังใดก็สนใจโทรมาหาน้องเฮา โอ้ คักคักคักพี่น้องเอ้ย สุดยอด สุดยอด มาเบิ่ง มาเบิ่ง พุ่นน่ะ งัวเพิ่นหลายโพด
ครับ แม่สาวเหลือทางพุ่นอีกประมาณสองตัวครับ
จ้า
เดี๋ยวค่อยถ่ายรอบหลัง มื้อนี้เฮาเบิ่งแม่ลูกแม่ไอ้นั่นเป็นสะก่อนครับ
จ้า
แม่ลูกแม่ท้องแล้วกับแม่เพิ่งผสมไปสะก่อนครับ
จ้า
ครับผม
จังใดกะ
ครับ
ค่อยโทรหาน้องโอมเนาะจ้ะเนาะ
ครับ ครับ มักกะมาเบิ่งเด้อครับเด้อ
จ้า
ครับผม งามๆเลยครับ งัวกินหัวอาหาร กินหญ้า กินเฟืองอย่างดีเลยครับ
จ้า
เลี้ยงดูอย่างดีนะครับ บ่มีสูบ บ่มีจอยครับอยู่นี่
จ้า โอเคจ้า คลิปนี้ก็เท่านี้เด้อพี่น้อง ไอ้คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า